โอ้เสียงมันร้อง กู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 ไก่
ไก่ต๊อกไก่ต๊อก
กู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 ไก่ เออเออไก่มีลูกเอออุ้ยจับไก่มีลูก เออเออแบบ ไปดิไปดิ กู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 
ไก่เต็มเลย ไก่ต๊อกหนูมันวิ่งไปทางหนูเต็มเลย มาไหวอันนี้ ท้าอะไรนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแม่
ท้าวเวสสุวรรณ
ฝั่งนี้ก็เป็นอันแม่ตะเคียนเด้อพี่น้อง คลิปที่แล้วที่หนิงมา อุกาบ อูหมวกตกอ่ะกลางทาง
เอา
ไก่
แล้วไหนหมวก
นู่นแม่ตะเคียนนะหนิงจะไปไหว้แม่ตะเคียน
แล้วสเน็กมาช่วยกันถือหน่อย
ดูโบสถ์
นี่มาก้อนที่ยาวที่สุดแล้ว ในโลก
ดี อ๋อคือน้องมาใกล้เลยคือน้อง
ไม่มีแดดแต่ร้อนเลยนะเนาะ อ้าวอ้าว
คือน้อง คือน้อง น้องน้องคือ
เสียงพระสวดนี่นะ
เป็นแบบตะเคียน
เดี๋ยวหนิงจะไปไหว้แม่ตะเคียน มาดูอันนี้ท้าวเวสสุวรรณเขายังถ่ายไม่ทำไม่เสร็จเลยจ้ะพี่น้อง มาเอาโชคเอาลาภทำกันเด้อ
อู้ใครเขาเอาบนถวายน้ำแดงหลายขวดเลยนะ น้ำแดงเยอะมากนี่แสดงว่าเขามาบนบนนั่นไว้เลย
นู่นน่ะน้ำแดงเป็นแถวเลย
นี่แม่ฉันมาเขาบน
นู่นน่ะตุ๊กไปไหวได้หลายแขนนู่นน่ะ ไหวได้หลายแขนนู่นน่ะ
ที่ถวายที่สองเดือน
อันนุ่นแขนหลายสิ เขาก็มาขอกันพี่น้อง ก็มีคาถาให้ท่อง บูชาท้าวเทพสุวรรณ
โอ้โห
สาธุ
อูไม่กลัว
พวงมาลัยเขามาไว้ตรงนี้เหรอแม่ พวงมาลัย เขาไม่ไว้ตรงนี้เขาไว้ตรงนี้ นี่ซื้อแบบนี้ก็ได้
นี่อีกองค์ เขากำลังทำอันนี้ยังไม่แล้วเลยเห็นปะ นี่อีกองค์หนึ่งพี่น้อง เขามีไหให้จกได้ด้วยนะ ลองจักเดี๋ยวลองจกไหกันก่อนเนาะพี่น้อง มีเซียมซีให้เสียงด้วยเห็นไหมเนี่ย ขออนุญาตถ่ายด้วยจะเด้อ เขามีเซียมซีให้ถ่ายด้วยแล้วก็มีไหเนาะพี่น้อง อธิษฐาน อันนี้ไหว้แบบ ขอแบบอัน ไม่ได้ไหว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เขาจะได้เลขอะไร เลข 3 3 3 1 3 1 นั่นอะไร 319 319 เด้อพี่น้อง ก็ลองเสี่ยงทายกันดู อันนี้คือแบบ Ning ไหว้แบบ Ning ขอแบบไม่ได้ไหว้ ไม่ได้สวดมนต์อะเนาะ 319 319 อันนี้พี่กำลังจะไหว้ พี่สาวกำลังจะไหว้ โบสถ์อันนี้เพิ่งทำได้ 4 ปีเนี่ย ปีที่เขาอันทำเสร็จ Ning ก็ได้มาฝังลูกนิมิตอยู่เลยนี่ โบสถ์อันนี้ ธูปกี่ดอกตุ๊ก ธูปเก้าดอกนะคะ มาขอพร ขอโชคขอลาภ เขามีเซียมซีให้เสี่ยงเนาะ นั่น แม่ตะเคียนอยู่ฝั่งนั้น เมื่อกี้ฉันจับได้ 319 จับแบบไม่ได้ไหว้ ไม่ได้ไหว้เป็นพิธี กลิ่นธูปหอมหอม ใครมาขอเราได้ก็เอามาบน เอามาน้ำแดงมาเรียงแถวกันละดึบ อาอูก็สนิท วัดโคกกลาง ตำบลหนองบัว เสียบไหมเขานี่ โอ้โหเทียนกับแดงคือกันนี่เฮ้ย กินน้ำแดงชื่นใจ เต็มเลยขวดนี่ เมื่อไรเขาจะเอาออกมาเท เมื่อไรเขาจะเทขวดกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ เอาจับไหดู
เดี๋ยว เรามีอันนี้มา
อะไร ธูปอ๋อ มีธูปมาด้วย ธูปใคร
ทูบฉันไม่ได้
ซื้อมาจากไหน
ท้าวเวส
อ๋อ เอามาจุดธูปนำกันให้น้อง คลิปอาจจะยาวหน่อยเด้อ ติดจัง ดับละเทียน ติดแล้ว เขาก็มาไหว้คือกันพี่น้องก็ถือน้ำแดงมา
ไปอันนี้
แกไปไหว้อันนู้นต่อ หาจับอันนี้เด้อพี่น้อง ที่จับหลายรอบแล้ว อันนี้ได้ครบ เอ้า คือ6 0 6 0 โอ้ย660นะ